ฮัลโหล <laughs> มาตากแดดอีกแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้อิงอยู่ที่ Wonderland สระบุรีนะคะ มาตามรอยคัลแลนกับพี่จอง แล้วก็เห็นว่าที่นี่มีสวนสัตว์ด้วยนะคะ งงมากว่าคัลแลนกับพี่จองหลงเข้ามาได้ยังไงนะคะ เพราะว่า <laughs> อิงขับมานะคะ หลงเหมือนกันค่ะกว่าจะหาเจอ <laughs> เข้ามาลึกเลยนะคะ มันไม่น่าใช่ที่ที่แบบว่าขับผ่านแล้วแบบ อุ๊ย จะเจออะไรอย่างเงี้ยนะ มันต้องแบบเป็นที่ที่ เออ ต้องผ่านเส้นนี้ถึงจะดูแบบตั้งใจเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไป ไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรให้เราเล่นบ้างค่ะหงส์ดำเหรอ อืม เครื่องเล่นอันนี้เก๋อะ ไดโนเสาร์ killer นี่คืออยากรู้มาก คืออาการแบบเหมือนไดโนเสาร์งับแล้วก็ อ้าว อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> โอ้ อันนี้ยังไงอ่ะ อันนี้ออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะ ทำไมไปไหนถึงเจอสัตว์อยู่นอกกรงเยอะมากเลยช่วงนี้ ไปไหนอ่ะ กวางเฟลโล ไม่เคยเห็นสีขาวแบบนี้ คาปิบาร่า ไม่ซื้ออะไรมาให้เลยอ่ะ ไปเลย หมู เจ้าหมู Seven Wonders มีโซนแบบ present เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มีอัปเดตแล้วไหมอะคะ เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ไหม อืม นี่ก็แบบว่ากำแพงเมืองจีน นี่ก็แบบว่าเพตรา นี่ค่ะ มี Stonehenge ทัชมาฮาล โคลอสเซียมใดๆ รู้สึกว่าก็มีแบบความเป็นสวนสนุกอยู่เยอะเหมือนกัน อืม นี่อัลปาก้าหรือลามะ เขาเดินมาเพราะว่าเขาคิดว่าเรามีอาหาร แต่ว่าเราไม่มี เราก็มีหมา เอาอีกแล้ว นกยูง อินเดีย ขาวด้วย เธอมายืนอะไรตรงนี้อะคะ ดองกี้ ลา ตัวนี้สวยจัง ตรงนี้มันเป็นแบบ walkway ทางเดินให้อาหารสัตว์ เพราะฉะนั้น สัตว์ทุกตัวที่เราเดินผ่าน จะมองเราด้วยความคาดหวัง ว่าเราจะถืออาหารมาให้ ไม่ได้ซื้ออะค่ะ ก็มี หลากหลายสัญชาติอยู่ในนี้ เป็นสวนเก๋งจีน ที่มองไปเห็นเมอร์ไลออนด้วย อุ้ย นก สวนนก นกอยู่ข้างนอก เต็มเลย นี่ค่ะ อืม ฟลามิงโก้ค่ะ โอ้ จะได้เข้า <chuckles> อันนั้นตอนไหน เดิน คดเป็นงูแบบนี้ นิลกาย บลูบูค่ะ นี่คือนิลกาย คือแปลก มันเหมือนม้าผสมวัว เหมือนเขาแพะ บอกไม่ถูก ไม่เคยเห็นตัวนี้เลย นิลกาย เนี่ยค่ะ ตัวแปลก ไม่เคยเห็น เออ ตัวแปลก นิลกายตัวแปลกๆ เมียแคท ทิมอนพุมบ้า <chuckles> บ้องแบวน่ารัก ขึ้นมา จะมาดูสิงโตค่ะ <chuckles> ไหนล่ะ ว้าว เจอแล้ว ซิมบ้า ใช่ มีทิโมนก็ต้องมีซิมบ้า ป่าขึ้นมาบนนี้ เพื่อจะมาดูสิงโต หนึ่งตัวถ้วนค่ะ <chuckles> อืม นี่ค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้อิงก็นั่งรถบัสนะคะ ข้ามมาที่โซนไดโนเสาร์นะคะ แล้วเราจะเดินทะลุถ้ำกาลเวลากัน <laughs> ไปดูว่าฝั่งนู้นจะพาเราย้อนยุคไปเจออะไรค่ะ ไป นี่ ไป ว้าว ฟอสซิลใดๆ ซิตาโกซอรัส ไข่ไดโนเสาร์ โอวีแรปเตอร์ ไดโนเสาร์ ฟันของสไปโนซอรัส ว้าว ว้าเฮ้ย กระดุกกระดิก เฮ้ย มันดี อันนี้คือที่ที่ถูกต้องของดิฉันมาก มันกระดุกกระดิกได้ด้วยค่ะคุณ นี่ นี่ โอ้โห เขาบอกว่าอันนี้คือ Indominus Rex พันธุ์ผสมก็มี ไป ไปไหน ไปทางไหน อ๋อ ไทรเซราทอป แบคิโอซอรัส ไปค่ะ ทางเข้าโซนไดโนเสาร์ ทางเข้าโซนไดโนเสาร์นะคะ บอกเลยว่าเปิดตัวได้ยิ่งใหญ่อลังการกับไดโนเสาร์ดุกดุกดิกดิกนะคะ ระหว่างทางมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ นี่ เจ้านี้ก็ดุกดิ โอ้ มีเสียง เดินผ่านอะไรก็จะมีเสียงใช่ไหม หรือเปล่า อุ๊ย นี่ไง สเตโกซอรัส นี่นะคะ นี่ เป็นไง เจ๋งนะ โอ้โห ซาวคือแบบ นี่ค่ะ มา เวโลซิแรปเตอร์ ไหนล่ะ เมื่อกี้ยังขยับอยู่เลย นั่น กรีดกราดมากๆ คือเคยคิดว่าอยากจะให้มีสวนไดโนเสาร์ที่กระดุกกระดิกได้ แล้วก็มี <laughs> กินเขาเหรอ พวกเธอรุม ตัวขโมยไข่ โอ้โห นี่ค่ะ มีไข่ด้วย กรีดกราด ชอบ กรีดกราดมาก ชอบมาก ผิดตรงเดียว สิ่งเดียวที่ไม่เข้า ก็คือต้นไม้อะ ไม่โบราณ <laughs> ก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมใน Jurassic Park เวอร์ชันแรกนะคะ ถึงต้องมีด็อกเตอร์แบบ เอลลี่อะ เออ เพื่อที่จะแบบ นอกจากจะต้องเข้าใจเรื่องไดโนเสาร์แล้วใช่ไหม ก็ต้องเข้าใจเรื่องพืชโบราณด้วย จะได้แบบ อ๋อ เออ ไดโนเสาร์มันไม่ควรจะอยู่ใน <laughs> ต้นไม้แบบนี้ไหมนะ ก็ควรจะต้องเป็นแบบพืชโบราณ อะไรแบบนี้ค่ะ ชอบ <laughs> Love วอลลาบี้ เผือกด้วย ในที่สุดเสียเงินซื้อมาจนได้นะคะ มาค่ะ มาให้คนสวยคนนี้กัน อืม ค่อยๆกิน อืม โอเค อืม เว้ย อืม โอเค ฮ่าฮ่า เห็นน้องๆ ตาละห้อย น่าสงสาร ป้อนก็ได้ <coughs>
ก็เล่นนะ
อืม
มองฟ้าหน่อยมองฟ้าหน่อยมองฟ้าไม่เป็นไรมองฟ้า มองหน่อย
อืม มานี่มานี่ อืม ตามมากเลยคนเนี้ย ไม่มีแล้ว หมดแล้ว <chuckles> หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะ จะไปแล้วหมดแล้ว อืม เขาคิดว่าเรามีอาหารเราให้เขาไปหมดแล้ว ดูสิ <laughs> ไม่มีแล้ว <laughs> ก็อิงก็คิดว่าอิงเดินดูทั่วหมดแล้วนะคะ ที่ Wonderland สระบุรีแห่งนี้นะคะ ก็ที่เนี่ยแบบ more like สวนสนุกครึ่งหนึ่งสวนสัตว์ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นแบบเหมือน theme park ที่แบบมีรวมๆหลายอย่าง ก็ไม่ได้เชิงสวนสัตว์สักเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของรีวิวสถานที่นะคะอิงก็จะให้แปดเต็มสิบค่ะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วอะนะอยากจะให้เจ็ดเพราะว่าหนึ่งก็คือค่าเข้าแพงนิดนึงนะคะสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะสำหรับบัตรผู้ใหญ่นะคะแล้วก็สามร้อยสี่สิบเก้าบาทคือค่าเข้าอย่างเดียวค่าเข้าดูใดๆทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดอยากจะเล่นเครื่องเล่นของเขานะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกคนละหกสิบบาทต่อหนึ่งเครื่องเล่นนะคะแล้วก็ ในส่วนของอ่า อาหารเครื่องดื่มใดๆก็มีขายที่ด้านในแต่อาหารสัตว์นะคะห่อหนึ่งก็จะมีน้องแครอทมาให้ประมาณแบบ ห้าหก อันนะคะขายอยู่ซองละสามสิบบาทซึ่งอิงก็รู้สึกว่าก็ก็แพงนะคะแต่ว่าที่เอ่ออย่างที่บอกว่าตอนแรกจะให้เจ็ดแต่ว่าที่ให้แปดเพราะว่าอิงประทับใจโซนไดโนเสาร์มากนะคะคือแบบ ต้องใช้การดูแลเยอะเนาะแล้วก็ใช้การบำรุงรักษาเยอะมีความแบบ ต้องแบบทำเซ็นเซอร์ให้คนเดินผ่านแล้วมีงอมแงมอะไรแบบเนี้ยเอออันนี้ก็ชอบค่ะประทับใจเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งแล้วกันนะคะของ Saraburi ใครมาเที่ยว Saraburi นะคะก็ แวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ นอกเหนือจากส่วนที่เป็น theme park เนาะสวนสนุกแล้วก็สวนสัตว์แล้วนะคะ ด้านในนะคะก็เหมือนจะทำเป็นที่พักนะคะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมีต้นมงต้นไม้นะคะ คิดว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ น่าจะลมเย็นนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่อิงมาก็ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงกลางวันแดดร้อน แต่ว่าก็มีลมเย็นดีมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนความหลากหลายของสัตว์นั้นนะคะ จริงๆไม่ได้หลากหลายเท่าไหร่ แล้วก็มีสัตว์ที่ก็มีสัตว์ที่อิงเซอร์ไพรส์อยู่เช่นว่าสิงโตอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ตัวที่เป็นไฮไลท์ที่เรียกคะแนนอิงได้ดีที่สุดนะคะ มีสองตัวก็คืออ่ะโซนไดโนเสาร์ park ใช่ไหมคะ กับสัตว์อีกตัวหนึ่งค่ะที่อิงไม่เคยเห็นเลยเพิ่งมาเห็นที่นี่นะคะ ก็คือสัตว์ที่ชื่อนิลกายนั่นเองนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นสัตว์หน้าตาแปลกที่ชื่อนิลกายนะคะ ก็ใครที่มา Saraburi ก็แวะมาได้ปักหมุดมาได้เลยค่ะ Wonderland Saraburi ค่ะ เย้ คลิปหน้าอิงจะพาไปไหน ฝากติดตามได้ที่ INKEY'S Roaming บ๊ายบายค่ะ